สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ติว RT เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะติว RT เรื่องการอ่านรู้เรื่องข้อความค่ะ แบบฝึกทักษะที่สามนะคะ การอ่านรู้เรื่องข้อความ เดี๋ยวก่อนที่จะทำนะคะ เดี๋ยวอ่านคำชี้แจงก่อนเหมือนเดิมนะ อ่าเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วตอบคำถาม โดยทำเครื่องหมายกากบาททับตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราดูในกรอบสี่เหลี่ยมกันก่อนเหมือนเดิมนะ อ่านักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ น้ำปลาเป็นเครื่องปรุงรสที่ได้จากการหมักปลากับเกลือ ทำให้มีรสเค็ม และเติมน้ำตาลให้มีรสชาติอร่อย กลิ่นชวนรับประทาน ซึ่งเป็นส่วนผสมของแกงและน้ำจิ้มหลายชนิด คำถามข้อที่หนึ่งถามว่าอะไรทำให้น้ำปลามีรสเค็ม อะไรทำให้น้ำปลามีรสเค็ม ตัวเลือกที่หนึ่ง ปลา ตัวเลือกที่สอง เกลือ ตัวเลือกที่สาม น้ำตาล นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะที่ทำให้น้ำปลานี่มีรสเค็ม ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้วนักเรียนกาลงไปได้เลยค่ะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วไปข้อสาม ข้อสองเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ อ่าอ่านตามคุณครูลูก กาดำอยากได้อาหารของนกพิราบ จึงเอาสีขาวมาทาตัว และบินเข้าไปในรังนกพิราบ แต่ลืมตัวส่งเสียงร้องออกมาทำให้นกพิราบรู้และถูกไล่ออกจากรังนะคะ คำถามข้อที่สอง อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้กาดำถูกไล่จากรังนกพิราบ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้กาดำถูกไล่จากรังนกพิราบ ตัวเลือกที่หนึ่ง สีขน ตัวเลือกที่สอง เสียงร้อง ตัวเลือกที่สาม ขนาดลำตัว นักเรียนว่าข้อไหนลูก เมื่อกี้เขาบอกอยู่เนาะในข้อความนะคะ ถ้านักเรียนได้อ่านตามคุณครู นักเรียนก็จะรู้ว่าคำตอบคืออะไรนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ะเสร็จแล้วไปข้อต่อไปเลยค่ะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ เอาอ่านตามคุณครู ดอกไม้มีสีสวยงาม มีกลิ่นหอม เช่น กุหลาบ จำปี บางชนิดมีสีสวย แต่ไม่มีกลิ่น เช่น เฟื่องฟ้า ชบา บานไม่รู้โรย ซึ่งคนนำมาใช้ประโยชน์ได้ คำถามข้อที่สามถามว่า ดอกอะไรมีทั้งสีและกลิ่น ดอกอะไรมีทั้งสีและกลิ่น ตัวเลือกที่หนึ่ง กุหลาบ ตัวเลือกที่สอง เฟื่องฟ้า ตัวเลือกที่สาม ชบา ดอกอะไรคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงาม มีหลายสีเลยค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ต่อไปข้อที่สี่กันเลยนะลูก ต่อไปขึ้นข้อสี่กันเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อ่านตามคุณครู เรือดเป็นแมลงที่มีลำตัวแบนรูปไข่ สีน้ำตาล ไม่มีปีก อาศัยอยู่ตามที่นอน หมอน มุ้ง ร่องกระดานที่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด มันกัดและดูดกินเลือดจากคนหรือสัตว์เป็นอาหาร คำถามถามว่า เราจะสังเกตเห็นตัวเลือดได้จากสิ่งใด เราจะสังเกตเห็นตัวเลือดได้จากสิ่งใด ตัวเลือกที่หนึ่ง ลักษณะรูปร่างและสี ตัวเลือกที่สอง อาหารที่ชอบ ตัวเลือกที่สาม ร่องกระดาน นักเรียนว่าข้อไหนคะ เราจะสังเกตเห็นตัวเลือดนี้ได้จากสิ่งไหน เสร็จหรือยังคะ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลย อ่ะ ต่อไปข้อที่ห้ากันเลยนะลูก ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ต่อมาข้อที่ห้านะคะ เป็นเรื่องของแอปเปิลนะคะ อ่ะ เด็กๆดูนะ เขาบอกว่ายังไง แอปเปิลหลากสีหลายประโยชน์นะคะ อ่ะ แอปเปิลสีเขียวช่วยควบคุมน้ำหนัก สีแดงช่วยระบายป้องกันท้องผูก สีเหลืองช่วยบำรุงสายตา สีชมพูช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันนะคะ คำถามข้อที่ห้าถามว่า เนยต้องการลดความอ้วนควรกินแอปเปิลสีอะไร เนยต้องการลดความอ้วนควรกินแอปเปิ้ลสีอะไร ตัวเลือกที่หนึ่ง สีชมพู ตัวเลือกที่สอง สีเหลือง ตัวเลือกที่สาม สีเขียว นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ อ่าได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ไหนใครเสร็จแล้วมั่ง เก่งมากค่ะ ส่วนใหญ่กันเสร็จกันแล้วเนาะ ข้อที่ห้า นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบทดสอบนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกนะลูก อ่ะถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราทำถูกไหมนะคะ ทบทวนดูอีกรอบนะคะ อ่ะ สำหรับแบบฝึกทักษะที่สามนะคะ คุณครูก็ต้อง ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในแบบฝึกทักษะที่สี่นะ สำหรับแบบฝึกนี้ บ๊ายบายค่ะ